มีแหนเยอะเลยค่ะ พวงๆอยู่พี่น้องมีแต่อันงามๆ เดี๋ยวลองกินองุ่นป่าครั้งแรกนะคะ ดังมาก
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มและทีมในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วิดีโอนี้นะคะเราก็ได้ขับรถไปหาที่ตกกุ้ง crawfish นะคะ มีหลายๆท่านบอกว่าอยู่ตามทุ่งนามีเยอะเลยนะคะ เราก็เลยลองไปดูว่าทุ่งนาแบบไหนเนาะมันถึงจะมีกุ้ง crawfish นะคะ เราก็ได้โยนกับดักลงไปในน้ำบริเวณแถวๆนั้นดูนะคะ ว่ามันจะมีตัวกุ้ง crawfish จริงหรือเปล่า หรือว่าจะมีปลาเล็กๆน้อยๆหรือเปล่านะคะ ลองดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นนะคะ ระหว่างที่รอปลาหรือกุ้งเข้ากับดักนะคะ ส้มก็นึกได้ว่านี่มันต้องเป็นแหนแดงแน่นอนเลยนะคะ ถ้าคิดไม่ผิดนะคะ ส้มเคยเห็นอยู่ในเมืองไทยนะคะ หลายคนบอกว่ามันมีโปรตีนสูงมากๆเลย ถ้าเอาไปให้เป็ดให้ไก่นะคะ ส้มก็เลยลองตักไปนะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัก 2-3 ครั้ง 4 ครั้งก็เต็มแล้วนะคะ เต็มคูถังเนาะ เดี๋ยวส้มจะลองเอาไปให้เป็ดให้ไก่ของส้มดูนะคะ ว่ามันชอบกินหรือเปล่า เป็นครั้งแรกที่ส้มเห็นแหนชนิดนี้ในอเมริกานะคะ
เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วไม่มีที่เก็บแล้ว พอแล้ว เผื่อได้กุ้งนะเราจะได้ใส่กุ้งข้างบนนะคะ
หลังจากตักแหนแดงเสร็จนะคะ ส้มก็เดินไปตามลำคลองนะคะ แล้วก็เดินไปตามทุ่งข้าวนะคะ เพื่อจะหาว่ากุ้ง crawfish มีอยู่จริงหรือเปล่าแถวทุ่งนานะคะ แต่ส้มก็ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เขาอาจจะออกมาตอนกลางคืน อันนี้ส้มก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เห็นแต่ทุ่งข้าวนะคะ เขียวขจีแล้วก็นกบินไปบินมา
ส้มไม่เห็นว่าจะมีกุ้ง crawfish อยู่ในแม่น้ำเลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะให้ทีมลองดึงกับดักขึ้นมานะคะ ถ้ามันไม่มีเราก็ย้ายไปที่อื่นเนาะ มีอะไรอยู่ในนั้นไหม ไม่น่ามีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ เอาไว้ 15-20 นาทีแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันนะคะ ไปแม่น้ำที่เดิมที่เราเคยได้เนาะ
ส้มกะเวลาให้มาถึงที่นี่ตอนใกล้ค่ำนะคะ ก็เลยวางกับดักไว้นะคะ เราเอาไปตั้ง 6 กับดัก แต่ว่าใช้การได้แค่ 4 กับดักนะคะ ส้มกับทีมก็เอาเหยื่อใส่แล้วก็วางไว้ข้ามคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะเข้ามาเก็บกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กลับถึงบ้านส้มก็เอาแหนแดงที่หามาได้นะคะ เอาไปวางให้เป็ดให้ไก่เขากินนะคะ ส้มก็อยากจะรู้ว่าเขาจะกินเป็นเหมือนไก่เมืองไทยหรือเปล่านะคะ ผลปรากฏว่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือว่าเขาชอบมากๆ ส้มไม่ได้ถ่ายตอนที่เขากินเกลี้ยงถาด ไม่มีสีเขียวแม้แต่ชิ้นเดียวติดถาดเลยนะคะ เป็ดเขากินจุมาก ส้มถึงชอบเลี้ยงเขานะคะ ดูแล้วเวลาเห็นเขากินแล้วส้มก็มีความสุขไปด้วย เห็นเขากินเยอะๆนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ส้มเลี้ยงเป็ดนะคะ ติดตามชมนะคะ กำลังจะออกไข่แล้วเนาะ และนี่ก็จะเป็นภาพของวันรุ่งขึ้นนะคะ ส้มขับรถไปเก็บกับดักกุ้งคอฟิชนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีหรือเปล่าเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มจะมาเก็บกับดักนะคะ ดูว่ามันจะมีเยอะหรือน้อยเท่าไหร่หรือว่าไม่มีเลยนะคะ มาดูกันค่ะ กับดักแรกเลยเนาะ อุ๊ย อุ๊ย มีค่ะทุกคนมี อุ๊ย มีปลาด้วยค่ะทุกคน มีปลาด้วย <laughs> ดีใจจังเลยค่ะ วันนี้ตอนนี้เช้าๆอากาศเงียบดีดีค่ะ อากาศดีมากเลยที่นี่ นี่ก็จะเป็นกับดักแรกของเรานะคะ ได้มา5ตัวแล้วก็ปลาอีก1ตัวนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหยื่อเนาะ เดี๋ยวไปดูกับดักที่2นะคะ น่าจะมีอยู่4กับดักนะคะ 4กับดักที่เราวางไว้ หวังว่าจะมีอีหยังเนาะ อุ๊ยมีค่ะทุกคน มีปลาด้วย ปลาอีหยังวะนี่ อู้ตรงนี้มีหลายตัวเลยค่ะทุกคน เห็นปะ1 2 3 4 5 6 7 8นะ18โตนะคะ8โตแล้วก็ได้ปลามาด้วย1ตัว เห็นปะ <laughs> แกะก้นมันออกก่อนเนาะ ให้มันลงมาตรงนี้ ลงไปทำไมล่ะ <laughs> มันคากล้ามมันเนาะ เย้ เดี๋ยวแก้เสือกก่อน มีปลาอีกแล้วค่ะทุกคนแต่ปลาตัวเล็กๆ เห็นไหม มีกุ้งครอฟิชแค่ตัวเดียวเองค่ะ <laughs> บ่มีอีหยังเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราหามาได้นะคะ คือไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่พอกินได้หายอยากอยู่เนาะ นี่เลยนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากดีมากจริงๆค่ะ แล้วก็ส้มวางกับดักไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้นอนเฝ้าเพราะว่าบ้านของเราขับรถจากตรงนี้ไปก็แค่10 นาทีนะคะ แล้วก็ไม่ได้นอนเฝ้าเนาะ แต่ก็ไม่มีคนขโมยกับดัก แล้วก็ไม่มีคนขโมยกุ้งของเราไปจากกับดักนะคะ <laughs> ค่อนข้างดีอยู่เนาะ แม่น้ำตรงนี้นะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าตอนเช้าๆก็มีคนมาวิ่งจ็อกกิ้งตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็แม่น้ำก็อยู่แค่ฝั่งนั้นเองเนาะ
หลังจากเก็บกับดักกุ้ง crawfish เสร็จนะคะ ส้มก็ชวนทิมไปตกปลานะคะ เพราะว่ามีกุ้งกินไม่พอคืนนี้นะคะ ก็เลยไปตกปลาต่อนะคะ เผื่อเอามาทำอาหารรวมกันนะคะ แล้วก็ส้มก็อยากไปเก็บองุ่นป่าด้วยเนาะ ตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนเพจนะคะ และแล้วนะคะ ทิมก็ตกปลาได้1ตัวนะคะ เราจะเอาไปทำอาหารรวมกับกุ้ง crawfish ของเราคืนนี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมว่ามันจะเป็นเมนูอีหยังเนาะ ระหว่างค่าเวลาการตกปลานะคะ เห็นองุ่นดกๆสีม่วงน่ากินมากเลย ก็เลยลองไปเก็บดูนะคะ อยากจะกินองุ่นป่าเป็นครั้งแรกเนาะ
เยอะเลยนะคะ เห็นปะเป็นพวงๆอยู่พี่น้องมีแต่อันงามๆ มีแต่อันงามๆเด้อพี่น้องพอว่าอยู่ข้างบนนั่นก็แห้งงามพอ เห็นบ่ มีแต่งามๆค่ะหลายขนาดพอทางพุ่นก็มี ใส่รัดตรงเห็นบ่ แต่พวงงามๆนะคะ เดี๋ยวสิมาลองซิมเบิงเนาะตัดไปซิมเบิงนะคะ เห็นบ่ พอ
เมื่อเก็บองุ่นป่าพอตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็พาฝรั่งบุกป่าผ่าดงไปเก็บ มะเดื่ออีกนะคะ มะเดื่อป่าสีม่วงนะคะ สุกแล้วตอนนี้สุกแล้วนะคะ ทิมก็บ่นตลอดเวลาว่าแดดร้อน แต่ก็ไปช่วยส้มเก็บอยู่ดีนะคะ เพราะว่าส้มอยากกินนะคะ มันหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ต้นนี้เนาะ มีแต่ลูกสวยๆนะคะ กำลังเริ่มสุกเลยค่ะ พอเก็บผลไม้เสร็จนะคะ ตกปลาได้ตัวเดียว ส้มก็อยากกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะหิวมากๆเลย จากนั้นก็ไปทำความสะอาดปลานะคะ แล้วก็บอกให้ทิมเอาปลาไปทอดนะคะ แล้วเขาก็ไปเก็บมะเขือ แล้วก็ ใบโหระพาให้ด้วยนะคะ วันนี้ส้มกับทิมจะทำเมนู ผัดมะเขือใส่พริกแกงด้วยนะคะ ใส่ปลาแล้วก็กุ้งคอฟิชที่เราตกมาได้เมื่อเช้านะคะ เราช่วยกันทำอาหารนะคะ ทิมทอดปลาให้กรอบแล้วนะคะ ส้มไม่ได้ถ่ายทำไว้เนาะ แล้วก็ส้มเป็นคนหุงข้าวนะคะ จากนั้นเราจะเอาปลาที่ทอดกรอบนะคะ ไปผัดใส่กุ้งครอฟิชนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ 40 องศาเซลเซียสเหมือนกันเลยร้อนมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเตาแคมปิ้งของเรานะคะ เรื่องของผัดของทอดตอนนี้ส้มจะ ทำนอกบ้านนะคะ เพราะว่ามันกลิ่นแรงแล้วเปลืองแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือแล้วก็ปลาที่ทีมทอดให้ แล้วก็กุ้งคอฟิชที่ตกมาได้ตอนเช้านะคะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งคอฟิช ทีมชอบกระเทียมมากนะคะ เขาชอบกลิ่นกระเทียมนะคะ แล้วเขาก็ชอบกินกระเทียมเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ ส้มก็เลยใส่เยอะๆตามด้วยพริกแกงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวค่ะ คนจนกระทั่ง กุ้งสุกนะคะ จากนั้นตามด้วยปลาที่ทอดกรอบแล้ว
Smells good.
คนให้ปลาเข้ากับซอสค่ะ ส้มลืมบอกไปนะคะว่าบ้านมีถั่วฝักยาวเยอะมากก็เลยไปเก็บถั่วฝักยาวมาด้วยค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็หอม หอมเข้าไปด้วยนะคะ จากนั้นใส่มะเขือค่ะ มะเขือที่ทอดไว้แล้วค่ะ หน้าตาน่ากินมากค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ใส่ใบโหระพา สวยๆจากหลังบ้านเราเองค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งดูล่ะ ฝรั่งก็ซอยเฮ็ดดีนะคะ ถึงบาทสิเทแล้วนะคะ ขวมซะเนาะ ขวมซะเนาะ เกือบขวมนะคะ
The fish? Good. I deep fry first, good, huh?
Oh, I deep fried it.
<laughs> อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนส้มกินข้าวหมดจานเลยนะคะแต่กินทีมกินข้าวนิดเดียวนะคะ กินแต่ปลาเนาะเดี๋ยววิดีโอนี้ส้มกับทีมต้องขอตัวลาก่อนนะคะ เราต้องไปรดน้ำต้นไม้นะคะ ทีมต้องไปรดหน้าบ้านส้มต้องไปรดหลังบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส้มจะมาชิมองุ่นป่าเป็นครั้งแรกให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ส่วนหมักฟิกเดี๋ยวก่อนเลยนะคะ ก็คือชิมหมักฟิกก่อนนะคะ หมักฟิกก็คือมะเดื่อนะคะ อันนี้ส้มคิดว่ามันเป็นมะเดื่อป่านะคะ มันค่อนข้างแข็งอยู่ หวานมาก ชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวอีก2อาทิตย์จะไปเก็บอีกเนาะ ดูสิ ตะมุตะมิมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองกินองุ่นป่าครั้งแรกนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ อร่อยอยู่ แต่มันมีเมล็ด เดี๋ยวส้มกินเมล็ดมันด้วยนะคะ ให้อร่อยเท่าองุ่นบ้านหรือเปล่านะคะ องุ่นที่ส้มปลูกหลังบ้านนะคะ อันนั้นอร่อยกว่านะคะ แล้วก็ไม่มีเมล็ดเนาะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเอาไปทำส้มตำนะคะ คงอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวครั้งหน้าส้มต้องลองทำส้มตำนะคะ